เกิดอะไรขึ้นครับล่าสุดกูรูเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็เป็นอดีต CIA อย่างคุณจิมริกาดได้ออกมาฟันธงอีกเสียงว่า Fed จะไม่สามารถลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ได้ พร้อมเตือนว่าทุกคนนั้นกำลังไปผิดทาง แบบนี้หมายความว่าตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนั้นกำลังเสี่ยงจะร่วงยับหรือไม่เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเรียนจบจากวิศวะจุฬาที่ผันตัวมาเป็นนักการเงินได้คุณวุฒิไอซาจากทางตลาดหลักทรัพย์ และวันนี้คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์แนวโน้มดอกเบี้ยจากทาง Fed นะครับของกูรูมาโครชื่อดังอย่างทางคุณจิมริกาดนะครับแล้วก็เขาเองก็เป็นถึงอดีตของ CIA เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกเลยนะครับว่าในแต่ละบทความของเขานั้นคุณไม่สามารถประมาทข้อมูล insight ที่เขามีได้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆบทความที่ผ่านๆมาเนี่ยถึงแม้ว่าหัวข้อหรือว่าข้อความต่างๆที่เขาสื่อออกมาเนี่ยมันจะชวนงงๆหรือว่ามันดูหลุดโลกนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเหรอแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพอเหตุการณ์มันผ่านไปสัปดาห์2สัปดาห์เป็นเดือนเนี่ยมันก็มักจะมีกระแสข่าวใหม่ๆที่ออกมาแบบโน้มเอียงไปทางที่จิมริกาดเขาทำนายเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สุดโต่งอย่างที่เขาบอกว่าโอ้โลกเราจะเปลี่ยนเป็น gold standard แล้วอะไรแบบนี้แต่ว่าก็จะเป็นประมาณว่าจากเดิมที่เรื่องของเขาฟังดูเพ้อเจ้อก็เอ๊ะหรือมันดูจะเป็นไปได้แฮะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งล่าสุดนั้นจิมริกาดก็ออกมาท้าทายเสียงส่วนใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาได้แสดงความมั่นใจแบบอย่างมากเลยนะครับว่า Fed จะไม่สามารถลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ได้นะครับซึ่งในวัน2วันนี้เนี่ยก็จะมีการประชุม FOMC ของนาง Fed นะครับแต่ว่ามันจะเป็นรอบของเดือนกรกฎาคมซึ่งทุกคนเนี่ยก็คาดการณ์แหละว่าไอ้รอบนี้นั้น Fed ก็คงจะไม่ได้ขยับดอกเบี้ยอะไรแต่ว่าที่หลายๆคนจับตากันก็คือเรื่องของท่าทีถ้อยแถลงว่าเจอโรมพาเวลจะออกมาพูดยังไงบ้างเรื่องของตัวเลข dot plot เรื่องของการคาดการณ์เรื่องของเจ้าหน้าที่ Fed แต่ละคนเนี่ยจะพูดยังไงบ้างเพราะว่าตลาดกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดถึงการประชุมในรอบหน้านะครับว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกแล้วในเดือนกันยายนพวกตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยก็ออกมาชัดเจนนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยตลาดถือว่ามีความมั่นใจมากๆเลยโดยเฉพาะในกลุ่มของนักเก็งกำไรนะครับที่มีตัวเลข CME Fed Watch ออกมารายงานว่า 93% ของกลุ่มนักลงทุนในตลาดฟิวเจอร์นั้นมั่นใจว่า Fed จะเคาะลดดอกครั้งแรกในเดือน 9 นี้คือต้องบอกว่าการที่ตัวเลขเหล่านี้มันขึ้นไปเกิน 80-90% ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่บรรยากาศในตลาดเนี่ยมักจะมีความเห็นไม่ค่อยตรงกันนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของการซื้อขายต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่จู่ๆการที่ตัวเลขมันขึ้นไปบ้าคลั่งขนาดนี้คือมันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยคิดแล้วว่ายังไงซะ Fed ไม่มีทางเลือกต้องยอมจำนนลดดอกเบี้ยในครั้งนี้แน่นอนทว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องราวมันก็เริ่มมีกลิ่นตุๆกลิ่นแปลกๆออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับอย่างในปลายเดือนที่แล้วที่ทาง IMF นั้นได้ออกมาแสดงมุมมองว่าพวกเขาคิดว่าทาง Fed น่าจะเลื่อนการพิจารณาการลดดอกเบี้ยไปก่อนอย่างน้อยจนถึงปลายปีนี้ตามมาด้วยความคิดเห็นของคุณเจมี่ดิมอนนะครับ CEO ของทาง JP Morgan ที่ออกมาพูดในทำนองเดียวกันเพราะว่าพวกเขาเห็นว่าถึงแม้ว่าเงินเฟ้อนั้นกำลังลดลงกำลังอยู่ในการควบคุมของ Fed ก็ตามแต่ว่าถ้าดูจากปัจจัยแฝงต่างๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเงินเฟ้อสามารถกลับมารุนแรงได้ทุกเมื่อเลยฉะนั้นมันยังดูเร็วเกินไปดูจะสุ่มเสี่ยงมากเกินไปนะครับที่ Fed จะทำอะไรในตอนนี้แถมนอกจากนี้นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่มีกลิ่นอยู่เหมือนกันจากทาง hedge fund นะครับที่มีการโยกย้ายเงินครั้งใหญ่ออกจากหุ้นเทคแล้วก็มีการเข้าสู่ทองคำนะครับซึ่งอันนี้มันก็ยังเป็นการตีความได้สองแง่สองง่ามอยู่นะครับว่ามันเป็นบวกหรือว่าเป็นลบต่อเรื่องของดอกเบี้ยกันแน่แต่ทว่าล่าสุดนะครับก็คือเรื่องราวของวันนี้นี่แหละที่นักวิเคราะห์สายทองคำที่ถ้าอยากจะเชียร์ทองจริงๆก็น่าจะมองว่า Fed น่าจะต้องลดดอกเบี้ยนะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าคุณจิมริกาดเนี่ยกลับมองว่าตอนนี้ผู้คนกำลังเข้าใจอะไรผิดเพี้ยนไปหมดนะครับข้อมูลต่างๆที่เขามองอยู่นั้นสถานการณ์ไม่ได้เหมาะต่อการลดดอกเบี้ยเลยสักนิดและเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าพวกคุณส่วนใหญ่เนี่ยกำลังให้ความสำคัญผิดตัวเลขมาโดยตลอดนะครับนี่คือสาเหตุสำคัญเลยที่ทำไมตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วปลายปีที่แล้วมาจนถึงต้นปีจนถึงตอนนี้เนี่ยมันมีการคาดการณ์อยู่หลายๆครั้งนะครับว่าเฮ้ย Fed น่าจะลดดอกเบี้ยได้แล้วนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องผิดหวังกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ขอโทษนะคุณจิมริกาเนี่ยเขาขอเคลมนิดนึงว่าตลอดการประชุม FOMC 19 ครั้งที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่รอบแรกที่ Fed ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยในแต่ละครั้งแต่ละครั้งจนถึงการหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็มาถึงตอนนี้นั้นเขาเป็นหนึ่งคนนะครับที่ทายถูกทุกรอบเลยก่อนการประชุมว่า Fed จะตัดสินใจอย่างไรคือหลักๆเขาจะสื่อว่าเชื่อเขาเถอะถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ใช่ Fed แต่ว่าการทายถูกมาตลอด 19 ครั้งเนี่ยมันก็บ่งบอกเหมือนกันนะครับว่ามุมมองต่างๆแนวคิดต่างๆของคุณจิมริกาดนั้นมันก็ดูจะสอดคล้องมุมมองกับที่ Fed มองจริงๆซึ่งสิ่งแรกเลยที่คุณริกาดวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำให้ตลาดหลงทางนั้นก็คือเรื่องของตัวเลข dot plot นะครับที่หลังการประชุมจบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีรายงานตัวหนึ่งที่ชื่อว่า dot plot นะครับที่จะแสดงเรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจคาดการณ์ดอกเบี้ยของสมาชิก Fed แต่ละท่านในการประชุมรอบนั้นๆนะครับซึ่งริกาดเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้าตัวเลขเหล่านี้นั้นมันมีความไม่แน่นอนสูงมากๆนะครับประชุมแต่ละทีผลลัพธ์มันก็ออกมาเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเลยและที่สำคัญที่เขาอยากบอกก็คือมันไม่เคยจะแม่นเลยสักครั้งฉะนั้นในแง่ของการวิเคราะห์นะครับเจ้ารายงาน dot plot นั้นเป็นรายงานที่คุณสามารถโยนทิ้งลงถังขยะไปได้เลยนะครับไม่ต้องสนใจมันเลยเพราะว่ามีก็เหมือนไม่มีแต่ถ้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้นเนี่ยหลังจากการประชุมจบทุกครั้งเลยเนี่ย บรรดาสื่อต่างๆ ก็จะนำมาตัวเลข dot plot นั้นมาตีแผ่มาขยี้ข่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับว่าเฮ้ยตอนนี้บรรดาสมาชิก Fed กำลังคิดยังไงนะพวกเขาจะปรับดอกเบี้ยยังไง พวกเขาคิดเห็นว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเงินเฟ้อเป็นยังไงทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยความเชื่อของตลาดก็เลยมักจะผันผวนโน้มเอียงไปตามความไม่แน่นอนของตัวเลข dot plot นี่แหละ แต่ความตลกร้ายก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับว่ามันไม่เคยจะแม่นเลยขณะตัวเลขสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มีปัญหามากๆ นั่นก็คือรายงานของ CPI หรือว่าเงินเฟ้อนี่แหละครับ ที่อย่างล่าสุดนั้นก็มีรายงานว่าตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ลดลงตามคาดนะครับจากเดือนที่แล้วอยู่ที่ 3.3 ก็ลดลงมาอยู่ที่ 3.0%มันก็เลยเป็นข่าวดีครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่าโอ้โหเงินเฟ้อนั้นอยู่ในการควบคุมอยู่ในเส้นทางที่ Fed ต้องการแล้ว ก็เลยส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยมั่นใจว่ายังไงซะ Fed ได้ลดดอกเบี้ยแน่ๆในเดือน 9 นี้ แต่เดี๋ยวก่อนฮะคุณจิมริกาดเขาอยากให้คุณทำความเข้าใจใหม่นิดนึงนะครับว่าไอ้คำว่าตามคาดที่ว่าเนี่ยมันคนละเรื่องเลยกับการบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อของ Fed นะครับที่อยู่ที่ระดับ 2%เพราะถ้าดูจากสถิติของตัวเลข CPI ตลอด 1 ปีที่ผ่านมานั้นมันสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่า Fed นั้นยังไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าเอาชนะเงินเฟ้อได้เลย เพราะคุณจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วกับตัวเลขเงินเฟ้อมิถุนายนปีนี้มันอยู่ที่ 3.0%เท่าเดิมเลยนะครับ มันไม่ได้เห็นถึงเทรนด์ว่ามันกำลังลดลงมุ่งสู่ 2%เลยแม้แต่น้อย ขณะที่ช่วงระหว่าง 1 ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามันมีการผันผวนที่อยู่ในระดับสูงกว่า 3%มาโดยตลอด แถมเขาขยี้ลงไปอีกนะครับว่านี่ขนาดว่าคุณใช้ตัวเลข CPI แล้วนะในการอ้างอิง ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรมากมายเหมือนกันนะครับในแง่ของการวิเคราะห์ว่าตอนนี้นั้นสภาวะเงินเฟ้อเป็นยังไงกันแน่เพราะริการ์ดบอกว่าตัวเลขของ CPI ณ ปัจจุบันนั้นมันก็เกิดจากการที่นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆ นั้นพยายามจะหาทฤษฎีมาอธิบายว่าทำไมเราจะต้องไม่เอาเรื่องของค่าอาหารค่าพลังงาน หรือว่าบางตัวเลขเนี่ยเอาค่าที่อยู่อาศัยออกจาก CPI ไปแล้วด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อณปัจจุบันนั้นคิดมาจากสินค้าอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ผู้คนนั้นใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจริง ๆ หรือเปล่าริการ์ดเนี่ยเขาก็ซัดว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวเลข CPI เนี่ยมันเป็นนามธรรมเข้าไปใหญ่นะครับถามจริงๆเหรอไอ้ค่าอาหารค่าพลังงานค่าที่อยู่อาศัยที่ออกไปนั้น ใครบ้างที่ไม่ซื้อข้าวกิน ไม่เติมน้ำมันไม่ใช้ไฟฟ้า หรือว่าไม่มีการจ่ายค่าที่อยู่อาศัยไม่เช่าบ้านอะไรแบบนี้เลย แล้วคุณมาเอาตัวเลขพวกนี้ออกไปเนี่ยนะมัน make sense ตรงไหน ฉะนั้นแบบนี้มันยิ่งชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า Fed ไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าสถานการณ์ของเงินเฟ้อตอนนี้อยู่ในการควบคุมของพวกเขาจริงๆ ขณะที่อีกหนึ่งตัวเลขสำคัญก็คือตัวเลขของภาคแรงงานนะครับที่ Fed เขาก็บอกตรงๆนี่แหละว่าเขาก็กำลังจับจ้องอยู่เหมือนกัน ซึ่งริการ์ดเขาก็บอกว่าตอนนี้นั้นตัวเลขภาคแรงงาน ถึงแม้ว่าในภาพรวมเนี่ยการว่างงานจะเพิ่มขึ้นไปสู่ระดับ 4.1% แล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีหลาย ๆ แง่มุมที่ตัวเลขยังออกมาไม่ได้สอดคล้องขนาดนั้นนะครับว่าตอนนี้ภาคแรงงานกำลังอ่อนแอจริง ๆ อย่างเช่นการคาดการณ์ของ GDP Now นะครับจากทาง Atlanta Fed เนี่ยก็คาดการณ์ว่า GDP ในไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 3 ของสหรัฐอเมริกานั้นก็จะเติบโตที่ 2.8%เท่ากัน แล้วก็มีคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าการจ้างงานนั้นก็ยังดูแข็งแกร่งนะครับขณะที่อีกหนึ่งตัวเลขสำคัญก็คือรายงานการมีส่วนร่วมของกำลังแรงงานในเดือนมิถุนายนนั้นก็เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคมนะครับฉะนั้นแบบนี้มันเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคนที่เวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะรอตอนที่ชัวร์มากๆอย่างทาง Fed นั้นตัวเลขต่างๆที่อยู่ตรงหน้าของเขาตอนนี้นั้นไม่มีอะไรชัวร์สักอย่างเลยทั้งเรื่องของเงินเฟ้อทั้งเรื่องของภาคแรงงานฉะนั้นในมุมมองของจิมริกาเนี่ยเขาก็เลยมองว่ามันยากมากๆเลยนะที่ Fed จะตัดสินใจทำอะไรกับดอกเบี้ยในช่วงนี้แถมต่อให้ตัวเลขต่างๆในเดือนหน้านั้นจะออกมาสวยเป๊ะทุกอย่างมันก็ยังเร็วเกินไปนะครับที่จะบอกว่าเทรนด์ต่างๆนั้นเป็นไปตาม Fed ต้องการแล้วฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าเดือนกันยายนนั้นไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับดอกเบี้ยแถมอีกจุดหนึ่งที่ริกาดตั้งข้อสังเกตก็คือในเดือนกันยายนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาใกล้ช่วงเลือกตั้งมากๆแล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่า Fed อุตริลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนโดยที่หลักฐานต่างๆมันยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมจะลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะย้อนมาทำร้าย Fed ในตอนหลังว่าเอ้ยพวกเขามีการแทรกแซงทางการเมืองหรือเปล่าจากที่ควรจะเป็นอิสระกับรัฐบาลกับดูจะช่วยเหลือรัฐบาลชุดใหม่ซะงั้นซึ่งไม่ว่าประธานาธิบดีคนใหม่จะมาจากพรรคไหนเนี่ยยังไงซะ Fed จะถูกครหาแน่นอนฉะนั้นคุณจิมริกาดเขาก็เลยมองว่า Fed น่าจะรอให้การเลือกตั้งเนี่ยมันจบไปก่อนนะครับหลังพฤศจิกายนนู้นแหละถึงจะได้เห็นอะไรอะไรเปลี่ยนแปลงจากทางธนาคารกลางซึ่งการคาดการณ์ของคุณจิมริกาดรอบนี้เป็นจริงขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็น่าคิดนะครับว่าบรรดาสินทรัพย์เสี่ยงนั้นจะมีความผันผวนจะยับขนาดไหนนะครับเพราะว่ามันเห็นได้ชัดเลยว่ามุมมองตลาดเนี่ยดูจะค่อนข้าง price in ข่าวการลดดอกเบี้ยไปเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งวันก่อนเนี่ยมีคำเตือนจากนักวิเคราะห์ของทาง JP Morgan ออกมาแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นดูเสี่ยงจะปรับฐานหนักนะครับหลังจากที่มันไม่สามารถรักษาโมเมนตัมขาขึ้นอันรุนแรงมาโดยตลอดได้แล้วถ้าเกิดว่ามาช็อกเจอข่าว Fed เลื่อนการลดดอกเบี้ยไปจริงๆเนี่ยเห็นทีจะต้องตัวใครตัวมันนะครับคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลยนะครับภายในก็จะมี research บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกันส่วนใครสนใจลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE @kimpropertylive นะครับส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ 3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.